ต่อไปนะคะ ต่อกับข้อที่สองนะคะ จะเห็นว่าข้อที่สองคือมีรูปมาให้เหมือนเดิม แล้วก็กำหนดมาให้ตามนี้เลย คำถามก็คือจงหาขนาดของ ซี เอฟ อี นะคะ นี่คือ ซี เอฟ อี ก็คือหามุมนี้ ได้เท่าไหร่นะคะ อ่า เราก็มาดูก่อนว่านะคะ เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ เขาให้ว่า บี ซี เอฟ นะคะ มุม บี ซี เอฟ เนี่ย เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศา นี่คือ บี ซี เอฟ ก็คือตรงนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่ะ ครูจะลากนะ ลากแบบนี้ เขียนเลย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศา อ่า เราก็สังเกต เอ้า ทำไมตรงนี้ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อันนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะเห็นว่ามุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน แปลว่าจากคุณสมบัติที่เราเคยเรียนนะคะ ทุกคน มันก็จะทำให้นะคะ เส้นตรงส่วนของเส้นตรงสองส่วนนี้ขนานกัน และก็มี เอ ดี เป็นเส้นตัดแบบนี้ นี่ จะเห็นว่ามุมภายนอกนะคะ และมุมภายในที่อยู่ ตรงข้ามกันบนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยมีขนาดเท่ากัน อ่า เราก็เขียนเลยนะคะว่าเนื่องจากนะคะ มุมสองมุมนี้มันเท่ากัน อ่า เนื่องจาก มุม เอ บี อี นะคะ นี่คือ เอ บี อี นี่ เอ บี อี ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศานะคะ เท่ากับมุม บี ซี เอฟ นะคะ ตรงนี้ที่เขากำหนดให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด องศานะคะ อ่า มันเท่ากัน ทีนี้ก็เลยจะได้นะคะ จะได้เส้นตรง ส่วนของเส้นตรง บี อี นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี เอฟ นะคะ ก็เขียนอธิบายเหตุผลเองนะคะว่าถ้าสมมุติว่ามีเส้นตรงคู่หนึ่งนะคะ และมีเส้นมาตัดกันปึ้งแบบนี้นะคะ และมันทำให้มุมภายนอกและมุมภายในนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามบนข้างเดียวกันของเส้นตัดนั้น มีขนาดเท่ากัน แล้วเส้นตรงคู่นั้นน่ะจะ ขนานกันนะคะ ก็เขียนลงไปเองเนาะ ก็ยาวนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ พอส่วนของเส้นตรงอันนี้มันขนานกันแล้วใช่ไหม เราก็สามารถพิจารณาตรงนี้ได้อีกค่ะทุกคนนี่ มันมีเส้นตัดในส่วนหนึ่งอีกตรงนี้ นี่ มันมีเส้นตัด อี ซี มาอย่างนี้อีกนะคะ นี่ มันมีเส้นมาตัดกันแบบนี้ เส้นที่มันขนานกันใช่ไหมคะ สองเส้นที่มันขนานกัน แล้วมีเส้นมาตัดมาแบบนี้ปึ้งไปนะคะ อีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือมุมแย้งนะคะ จะเท่ากันกับตรงนี้ นี่ มุมนี้กับมุมนี้มันจะเท่ากัน แปลว่าอันนี้ก็คือ สี่สิบหก องศานะคะ นี่ สี่สิบหก องศา อ่า สี่สิบหก องศา ทีนี้ดูจากโจทย์อีกเขาบอกว่า ซี อี เอฟ นะคะ เท่ากับ แปดสิบเอ็ด องศา แล้วก็นี่ก็คือ แปดสิบเอ็ด องศา นี่ แปดสิบเอ็ด องศา นี่ อ่ะ เราก็เขียนเลยค่ะว่าเนื่องจากนะคะ เนื่องจาก ซี อี เอฟ เนี่ย เท่ากับ แปดสิบเอ็ด องศาและนะคะ และ อี ซี เอฟ นะคะ ก็เท่ากับ สี่สิบหก องศา นี่ก็คือจากรูปเลยนะคะ นี่ ซี อี เอฟ แปดสิบเอ็ด แล้วก็ อี ซี เอฟ เท่ากับ สี่สิบหก ทีนี้เราสามารถหามุมมุมนี้ได้เลยก็คือใช้คุณสมบัติก็คือผลรวมของมุมภายในนะคะ ของรูปสามเหลี่ยมเนาะ มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็เขียนเลยค่ะว่าจะได้นะคะ นี่ มุมที่เราต้องการหาก็คือ ซี เอฟ อี นะคะ บวกกับมุมทั้งสองที่เรารู้แล้วก็คือบวกกับ แปดสิบเอ็ด บวกกับ สี่สิบหก นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ให้เหตุผลเองก็คือว่าขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็ได้เลยก็ได้เป็น ซี เอฟ อี นะคะ เท่าบวกกับนะคะ ตรงนี้ก็ได้เป็น เจ็ด เป็น สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้น ซี เอฟ อี นะคะ ครูก็ย้ายข้างไปนะคะ จากบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ย้ายมาฝั่งนี้เลยค่ะ ก็เป็นลบ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ก็เท่ากับ ห้าสิบสาม องศานะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบค่ะ ห้าสิบสาม องศานะคะ สำหรับข้อที่สอง โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อที่สามได้เลยค่ะ